มารู้จักกับต้นคว่ำตายหงายเป็นกันค่ะ เป็นอย่างไรมาดูกันจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่กำนันสิพามาหูจักกับ ต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะนั่นก็คือต้นนี้เนาะค่ะเนาะเศรษฐีพันล้านหรือค่ะเด้อ อันนี้คือเศรษฐีพันล้านเนาะค่ะ นี่ ลักษณะของเศรษฐีพันล้านก็เป็นไม้อวบน้ำเนาะค่ะนี่เป็นไม้อวบน้ำเนาะค่ะ เนี่ย คล้ายๆกับกุหลาบหินเนาะค่ะ ค่ะลักษณะใบของเศรษฐีพันล้านก็จะมีพืชใบสีเขียวแบบนี้ใบนาเนาะใบนาอวบน้ำ ค่ะ ตรงใบก็มีหูขึ้นเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่ค่ะ นี่ มีหูขึ้นแบบนี้ตั้งขึ้นแบบนี้เนาะนี่ ตรงหูใบเนาะค่ะมีหูใบแบบนี้ ขอบใบยักษ์เนาะค่ะเนี่ย ขอบใบยักษ์ อันนี้ขอบใบยักษ์ อันนี้หน้าใบเด้อค่ะ หลังใบเนาะค่ะ หลังใบก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่สีเขียวเนาะค่ะเส้นใบก็สีเขียว เส้นหลังใบก็สิมีนูนออกมาจักน้อยค่ะ ค่ะก้านก็สีเขียวลำต้นก็สีเขียวเนาะค่ะเนาะ ก้านใบสีเขียวลำต้นสีเขียว เป็นไม้อวบน้ำที่แบบ หักเร็วเนาะค่ะ <laughs> ก็เลยแบบค่อยๆจับเนาะค่ะมันหักเร็ว ตัวนี้หักเร็วเนาะค่ะ อีกชื่อหนึ่งของ เศรษฐีพันล้าน นั่นก็คือ ผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณเพิ่นสิเอิ้นว่า ต้นความตายหงายเป็นเนาะค่ะ เอาเป็นยังค่อยเอิ้นจังสั้นละแม่กำนันความตายหงายเป็นมันเป็นจังใดคือเอิ้นแบบนั้นว่าสั้น มาเบิงค่ะ มาเบิงความตายหงายเป็นเนาะ อันนี้ คำว่าความตายหงายเป็น เดี๋ยวแม่กำนันสิให้ไปเบิงต้นนี้นี่เขาล่นไปแล้วเนาะอันนี้ สิเว้าไปฮอดการขยายพันธุ์เนาะค่ะว่าการขยายพันธุ์นี่เขาสิขยายพันธุ์แบบใดกันนี่แหละค่ะคำว่าความตายหงายเป็นเนี่ยคือการขยายพันธุ์เนาะอันนี้เขาล้นไปเบิดแล้วเนาะเขาล้นไปแล้ว เนี่ยเขาล้นไปแล้วแล้วเขาก็ขึ้นมาแล้วเนาะนี่เห็นบ่ เขาขึ้นมาแล้วเนาะนี่เห็นบ่ ต้นน้อยของเขานี่ ต้นน้อยของเขานี่เขาขึ้นมาแล้ว นี่ก็คือการขยายพันธุ์เนาะขยายพันธุ์แบบใดคือว่าความตายหงายเป็นว่าซั่นเดี๋ยวมาเบิ่งกันได้เลยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่กำนันสิพาไปเบิ่งเพราะว่าต้นนี้บ่มีเนาะเนี่ยต้นนี้บ่มี <laughs> ต้นนี้บ่มีก็เลยแบบว่า ไปเบิ่งต้นไม้เนาะค่ะต้นข้างกันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ อันนี้เนาะค่ะ ลักษณะของเศรษฐีพันล้านต้นที่ แรกๆเขาก็จะเป็นจังซี่เนาะเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะแรกๆเขาก็จะเป็นแบบนี้พอเขาใหญ่ขึ้นมาสักระยะหนึ่ง พอเขาใหญ่ขึ้นมาสักระยะหนึ่ง เขาก็จะสูงขึ้นแบบนี้เนาะนี่เขาจะมีลำต้นที่สูงขึ้นแบบนี้ ต้นนี้เด้อใบก็น้อยลงเนาะใบก็น้อยลงใบก็น้อยลง เขาก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นแบบนี้เนาะค่ะสูงขึ้นแบบนี้ พร้อมที่สิเป็นดอกเนาะค่ะนี่ เขากำลังออกดอกแล้วค่ะ พร้อมที่สิออกดอก ความหมายของคำว่าต้นคว่ำตายหงายเป็นก็อยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะเนี่ยสังเกตเบื้องขอบใบเขาบ่ค่ะ อันนี้เขาก็ล่นไปเกือบเบิดแล้วเนาะแม่กำนันมาบ่ทันเนาะค่ะอันนี้ สังเกตเบื้องขอบใบเขาบ่ เขามีอีหยังนี่เนาะค่ะขอบใบที่ยักยักเขาก็จะมีต้นน้อยๆขึ้นตามขอบใบเขาแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่ <laughs> จับค่อยๆก็ออกแล้วเด้ค่ะเนี่ย นี่คือการขยายพันธุ์ ต้นคว่ำตายหงายเป็นเนาะนี่เห็นบ่ เนี่ยนี่การขยายพันธุ์เขาจากขอบใบเนาะค่ะเนาะนี่ขอบใบนี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะนี่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่อันนี้เขาลน เขาก็จะ เนี่ยการขยายพันธุ์เขา มีมือเด้อค่ะเนี่ยมีทุกอันทุกอันทุกอันเด้เนี่ยอยู่ขอบใบนี่จะมีทุกอันแล้วเขาก็ลนลงไปแล้วเนาะนี่เขาลนลงไปแล้วเนี่ยเห็นบ่ค่ะง่าย ง่ายนิดเดียวเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ นี่ค่ะนี่ อันนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เนาะค่ะน้อยๆจังซี่นี่แหละค่ะ ต้นน้อยๆจังซี่ ล่นไปไสก็เกิดไปหันเนาะล่นลงมานี่เขาก็จะเกิดขึ้นนี้ ถ้าล่นลงมา ด้านนี้เนาะค่ะด้านนี้นี่ นี่ถ้าเขาล่นลงมาเอาด้านนี้ขึ้นแบบนี้เนาะ เขาสิเอิ้นว่าหงายเนาะค่ะ ถ้าเขาหงายแบบนี้ เขาก็จะเกิดขึ้นแบบนี้เนาะค่ะนี่ เขาก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเขาล่นลงมา แล้วเขามีลักษณะ เขาล่นลงมาแล้วเขามีลักษณะ คว่ำแบบนี้เนาะอันนี้เขาเอิ้นคว่ำเด้อค่ะเนี่ย อันนี้ความเอาทางปลายนี่ลงเอาทางขวัญเขาง่ายขึ้นแบบนี้ ถ้าคว่ำแบบนี้เขาบ่ขึ้นเนาะค่ะ ถ้าคว่ำแบบนี้เขาบ่ขึ้นเด้อค่ะเขาสิตาย เพราะฉะนั้นแล้ว คำว่าความตายหงายเป็นก็คือตรงนี้เนาะค่ะเนาะเนี่ย คำว่าความตายหงายเป็น ถ้าเขาคว่ำลงแบบนี้เขาจะตายค่ะถ้าเขาหงายขึ้นแบบนี้เขาก็จะเกิดค่ะนี่คือการหงายเนาะ ความตายหงายเป็น จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้ออันนี้คือที่มาของชื่อคำว่า คว่ำตายหงายเป็นนะคะ คือแบบนี้เองค่ะ นี่นะคะคือ ต้นคว่ำตายหงายเป็นนะคะ แบบนี้นะคะ <laughs> โอ้ยกระต้นน้อยโพดเนาะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือการขยายพันธุ์เนาะว่านไปไซเขาก็เกิดหันเนาะค่ะ เขาตกลงไปไซเขาก็เกิดหันเนาะ เนี่ยค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายเนาะค่ะเนาะแล้วเฮากะสามารถที่สินำไป ขยายพันธุ์ได้เด้อค่ะเด้อนี่ ว่านไปโลดค่ะ <laughs> ว่านไปไซเขาก็เกิดหัน สังเกตเบิ่งเนาะ สังเกตเบิ่งนี่เขาตกไปไซเขาก็เกิดได้ค่ะนี่เห็นบ่ ตกมานี่เขาก็เกิดนี่อันนี้คือเขาตกมาทาง หงายเนาะเขาหงายเขาก็ขึ้นเลย ง่ายบ่ค่ะง่ายบ่ <laughs> ง่ายเด้อค่ะแม่กำนันว่าง่ายเด้ เนี่ยเห็นบ่ ง่ายคักเด้ค่ะง่ายคักเด้ นี่คือต้นความตายหงายเป็นเนาะค่ะหรือว่าเศรษฐีพันล้านนะคะทุกคน <laughs> แบบนี้นะคะเยอะมากเลยนะคะถ้าเราจะขยายพันธุ์เขาเนาะนี่เห็นไหมเขาขึ้นมาแบบนี้นี่เขาชอบแย่งเนาะอันนี้เขาขึ้นมาแบบนี้เขาหล่นลงไป นี่ แล้วเขาก็ขึ้นมานะคะแต่ถ้าเขาคว่ำลงเขาก็จะตายไปเนาะนี่ รากเขาคว่ำลงแบบนี้ เขาก็จะตายไป ถ้าเขาขึ้นแบบนี้หงายขึ้นแบบนี้เขาก็จะเจริญงอกงามนี่เราสามารถที่จะนำไปใส่กระถางได้แล้วนะคะนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วง่ายมากค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือที่มาของต้น ความตายหงายเป็นหรือเศรษฐีพันล้านนะคะคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ